ขนมเลยนะคะ
โยน
ไข่ปลา
ใส่อะไรบ้างครับผมลืมแล้ว
มีเนื้อตาลเราก็เอาผสมน้ำตาลนิดหน่อย
นี่ไงต้มแล้วก็สีเข้มข้นขึ้นเข้มขึ้นอันนี้ผมชอบขนมนี้เพราะว่านี่แหละทำง่ายแต่ว่าแบบกินอร่อยไง
เขย่า
จริงๆต้องสอนยูนเพราะว่ายูนอ่ะทำให้หนูกิน
เอาโยนผิดคนทำหรือเปล่า
เออนี่สมัยก่อนเขาบอก
ร้อนหรือเปล่า
เนื้ออร่อยมากอ่ะ
อืม
반갑습니다 여러분 สวัสดีครับทุกคนผมยุนนะครับวันนี้นะครับทุกคนเรากำลังจะไปบ้านป้าลีนะครับป้าลีอ่ะทุกคนคิดถึงป้าลีใช่ไหมครับแล้วก็วันนี้ที่บ้านป้าลีอ่ะมีคุณลุงมา
คุณลุงเกียรติ
คุณลุงชื่อเกียรติทุกคนจำได้ไหมครับประมาณปีที่แล้วว่าผมก็ไป ทำขนมมาขนมโบราณอ่ะเพราะว่าคุณลุงเกียรติอ่ะคนมาจากสุพรรณบุรี รู้จักเกี่ยวกับขนมโบราณนะครับทุกคนวิธีทำขนมโบราณอร่อยด้วยแล้วก็แปลกด้วยอาจจะคนไทยหลายคนก็ไม่รู้นะขนมนี้นะเดี๋ยววันนี้ผมก็พาไปให้ดูนะครับพาไปแนะนำคุณลุงด้วยแล้วก็ทำขนมกับคุณลุงด้วยนะครับเนี่ยจะถึงแล้วปากซอยทุกคนได้ยินเสียงหมาแล้วก็รู้ใช่ไหมครับเราบ้านมาบ้านใคร ลุงทน ลุงทนสวัสดีครับ โอ้โห เลี้ยงต้นไม้สวยเลย สวยไหม
ช่วงนี้เขาฮิตไง
อ๋อเขาฮิตเลี้ยงกันอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลุงมาแล้วนะครับทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้โห
โอ้ยลูกชายโอ้โหไม่เคยเจอลูกชายเป็นเดือนเดือนแล้วนี่ลูกชายโอ้โหโอ้โห
ลูกสาว
เมื่อกี้แบบเข้าหาลูกชายก่อน
<laughs>
เห็นไหมเห็น
เธอพูดอย่างนี้ไม่ดี
เสียใจลูกชายมันอยู่ข้างหน้าแล้วแหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่ได้เจอนาน เป็นปีเลย สวัสดีค่ะ
อันนี้ให้ลุงเกียรติ
โอ้โห
พริกเผาอร่อยอร่อย
โอ้เริ่มจะปั่นแล้วเธอเราต้องรีบดูรีบดู
ขนมเลยนะคะ
โยนต้องหัดปั้นด้วยนะ
ขนมตาลค่ะ ไข่ปลา
ไข่ปลา
ไอปลา
พูดแล้วยูยังหัดปั้นเลยอ่ะจำได้เปล่า
อุ้ยหนูมานั่งตรงนี้ดีกว่า
จำได้ครับ
เออนี่ใกล้ๆของกินนี่ดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
ถูก
แต่ลืมหมดแล้วนะครับ
เก็บไปออกทั่วทิวที่แล้วแป๊บ
แล้วก็ไปต้มเหรอ
ค่ะ
อันนี้ข้างในใส่อะไรบ้างครับผมลืมแล้ว
มีเนื้อตาล
เนื้อตาล
แล้วก็ เราก็เอาผสมน้ำตาลนิดหน่อยให้มันออกรสหวานนิดๆแล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงแล้วก็มีแป้ง
อ๋อ
ยูปั้นเก่งเลยนะเมื่อก่อนปั้นทำไมตัวใหญ่ๆนะเออตอนนี้ปั้นเนี่ยเหมือนโต๊ะตำรับเลยนะเนี่ย
จริงเหรอครับ โอ้ช่วงนี้ผมก็ทำอาหารที่บ้านอย่างเดียวไม่ทำอะไร
เออ เออ ครับ
เดี๋ยวนี้ยูนพูดภาษาไทยเก่งแล้วค่ะ
เก่งเนี่ยใครภาษาอะไรหลอกไปได้นะเนี่ยรู้หมด
ไม่ได้ค่ะ
โอ้
เออ
ยิ่งเรื่องเงินนี่หูรู้ทุกอย่างค่ะใช่
เป๊ะเลย <laughs>
ใครพูดว่ายืมเงินหน่อยยืมบอกฮะอะไรนะยืมคืออะไรครับอย่าไปเชื่อรู้แต่ว่าทำเป็นแบบฮะยืมแปลว่าอะไรเหรอครับ
เออ ไม่เข้าใจคือจบ
โอ้ยูนดูคุณลุงยังนั่งตัวตรงเลย
โอ้ เออใช่ผมก็แบบอ๋อ เพราะว่าผมก็เล่นคอมเยอะเกินไปก็เลยชอบอย่างเงี้ยผมก็เดินตลาดบ่อยมากนะครับแต่ไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนนะ
ไม่เคยเห็นที่เขากำลังทำใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่เคยมีขายเลยค่ะไม่เคยเห็นมีเขาขาย
คนสมัยใหม่ไม่ค่อยทำหรอก
เออทำไมไม่ทำขายอะถ้าขายผมคิดว่าแบบ
เนื้อตาลมันไม่ค่อยมี
อ๋อใช่ใช่
มันหายาก
วัตถุดิบมันหายาก
หายากต้นตาลเนี่ยลุงปลูกเองนะ
อ๋อกี่ปีคะ
20 ปีแล้วถึงจะออกลูก
20 ปี
20 ปีถึงจะออกลูกั
คร บ
คุณลุงปลูกไว้คุณลุงรอเมื่อไหร่จะออกเมื่อไหร่จะออกหรือว่าลืมปลูกแบบลืม
หนูก็เดี๋ยวก็เออปลูกนี่ ให้มันขึ้นต้นมาแต่ไม่ได้คิดหวังผลตรงนั้นหรอก
ให้ลูกหลาน
อ๋อไม่ได้หวังก็
ไม่ได้หวัง
ไว้ให้ลูกหลาน
คือปลูกเฉยๆอ๋อไม่คิดว่าจะทันตัวเองใช่ไหม
โลให้ลูกหลานอย่างเงี้ยเออไม่ได้หวังหรอก ไม่นึกว่าตัวเองจะมีอายุยืนถึงขนาดนั้น
ก็หลานก็ 20 กว่าแล้วไง
นี่ไงต้มแล้วก็สีเข้มข้นขึ้นเข้มขึ้น
ให้ เขย่า ให้น้ำกระเด็ด
นะ
เนี่ยพอต้มสุกแล้วมันจะเหลืองมาก
เออใช่เออใช่ใช่ผมจำได้
อ้าวจะได้กินแล้วเหรอ
ได้แล้วอ้าว
อืมเสร็จแล้ว
เอาจริงเหรอ
อืม
จริง
<laughs> เร็วจัง
โรยน้ำตาลเดี๋ยวกินได้แล้ว
อันเนี้ยผมชอบขนมนี้เพราะว่านี่แหละทำง่ายแต่ว่าแบบกินอร่อยไง
ที่เราใส่มะพร้าวคือไม่ให้มันติดกัน
อ
แล้วมันก็อร่อยด้วย
ืม
ต้อมไหม มานี่ วิธี
ลุงทำให้กิน
ลุงจะทำให้กิน นี่
จริงๆต้องสอนยูนเพราะว่ายูนทำให้หนูกิน
อ๋อเอายูนผิดคนทำหรือเปล่า
<laughs>
อันว่า ทางที่ดีคือป้อนยูนนี่โอเคเนาะ
อ๋อ เอามา
เออ
นี่สมัยก่อนเขาต้องให้ผู้หญิงป้อนให้พี่ผู้ชายแล้ว เออนี่สมัยก่อนเขาบอก
ร้อนหรือเปล่า
อร่อยไหมพี่
อืม
ร้อน
เนื้ออร่อยมากอ่ะ
อืม
อร่อยมาก
เออ
มันหอมธรรมชาติเธอลองกินเดี๋ยว ใช่ไหม
อืม
หอมธรรมชาติเนาะ
นุ่มๆหอมกลิ่นตาลอ่อน
อืม เขาหอมอ่ะเขาชอบกินอันเนี้ยเพราะว่าหอมมากอ่ะหอมธรรมชาติอ่ะ
ยูนหนูต้องบอกว่าโอตาลจากสุพรรณเนี่ยหอมมากเลยอ่ะ
ๆเออ
จากสุพรรณ
ต้องบอกว่าตาลจากสุพรรณด้วย
ตาลจากสุพรรณอร่อยมากเลยอ่ะ
Very good ขออีกถ้วยได้ไหมคะ
ได้
โอ้โห ผลส้ม
นี่เห็นไหม
อ้าว
เขาบอกแล้วไงอันนี้อร่อย
เมื่อกี้ยูนแย่งหนูกินหมดเลย
อร่อย
อันเนี้ยกินตอนอุ่นๆจะอร่อยใช่ไหมเออต้องรีบกินนะ
โฆษณาต้นตาลสุพรรณเลยนะ
เออต้นตาลสุพรรณเด้อ
อืม แต่อันนี้อร่อยมากอ่ะผมก็จริงผมก็อยากให้แบบทุกคนกินนะแต่ว่ากินไม่ได้เพราะว่าอะไรช่วงนี้ไม่มีที่ขายไงหายากไง
กล่องนั้นมันเล็ก
กินอันนี้ไปก่อนใช่ไหม ไปเลยกำลังจะถามก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นอยู่
ขับรถตอนเจอก็รถ
อืม
แล้วเราก็กินก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ
รู้ ผ่านลูกเดียว
ทำตัวให้แบบเงียบๆก่อน
ยูนกินน้ำ
โอ้โห ใครจะกินชำเนี่ย <laughs> ไม่มีแก้วเหรอ
เนี่ยอายุ 20 แล้ว
แบบนี้อะค่ะสไตล์ไทยๆยูนบอกว่าใครจะกินชามแบบนี้
จบไปได้แล้วจบปริญญาตรีแล้วนะ
กินน้ำอย่างนี้ไม่มีใครใช่ไหมครับไม่มีใครกิน
นี่
คนไทยกินแบบนี้แล้วก็ใส่มะลิ
ใช่ ปกติขันใหญ่กว่านี้
จริงเหรอ
อันนี้ยังขันเล็กนะ
เนาะ ใช่
นี่กินอะไรอีก
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น <laughs> ไม่เกรงใจแล้ว
นี่เอาตัวรอดเลยนะกะไม่กินข้าวบ้านเลย
กะกลับบ้านนี่นอนเลยใช่ไหม
พอดีที่บ้านตรงนี้ไม่มีอะไรกินด้วยน้ำป้า
ใช่
คิดถูกแล้ว
นอนเลย
ป้าไมบอกว่ากินที่นี่ให้อิ่มแล้วค่อยกลับบ้านนะ
จริงเหรอครับก็ได้ครับ
อ๋อ
จริงๆเกรงใจอะแต่ว่าได้ป้าไม่พูดอย่างนี้ กินให้อยู่ตรงนี้อิ่มก็ได้
เอากำลังขยะ
โอ้โหวันนี้น้ำนี่นะน้ำก็ต้มมาหลายชั่วโมงแล้วนะจ๊ะไม่อร่อยไม่ได้นะจ๊ะเธอดูอันนี้ดิ
อันนั้นทะลุ
โอ้โห
เข้ามาเขามั้ง
ใช้ได้นานอ่ะก็เลยเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับโอ้โห
ไม่มีอ้อมค้อม
อ๋อมีไก่ด้วยอย่างเงี้ย ไก่ต้มแล้วก็หอมมากนะครับอันเนี้ย
เราทำเหมือนขาหมูแกลองดูว่ามันจะเป็นยังไงมั่ง
เฮ้ยหอมมากหอม
ลองมาชิมดู
ดูเธอแม่ไปแล้ว
นวดให้เธอแหละ
โอ้โหเส้นนิดเดียวเองแม่อันนี้ก๋วยเตี๋ยว3 บาทแล้วอันนี้
แม่ที่บ้านเราไม่มีอะไรกินนะ
ใช่ ต้องกินที่นี่ให้แบบเต็มที่ โอเคได้ครับประมาณนี้
พอแล้ว
ไม่กินเยอะเพราะว่ากินขนมไปแล้ว โอ้โหบ้านนี้เรียบร้อยมากอ่ะทุกอย่างก็ใส่ไว้อย่างเนี้ยเราต้องใส่ไว้อย่างนี้นะเอาจริงๆแล้วก็บ้านป้าเรียนมีผงชูรสนี่ด้วยปรุงรสด้วย
ใช่เหรอ
ชูรส
เราไม่ใส่รวมใช่เหรอเราแยกใครแยกมันเนาะ
โอ้โห กระเทียมเจียวด้วย
ใส่ให้เขาด้วย
งานเยอะ
กระเทียมเจียวนะ
ไปแล้ว หาโอกาสไว้ซื้อของแกคน
ว้าวถ้าแม่ไม่กินแม่ก็เสียใจนะครับเอาพูดตรงๆ
ระวังเถอะระวังเถอะเนี่ย ขับรถมา2 ชั่วโมง
อร่อยไหม
ที่สำคัญคืออยากจะเจอเจ๊ไก่ด้วยแหละ
อร่อยนะ
โอเค
เพราะไม่ได้เจอตั้งหลายปี
ทำไมบ้านนี้เย็นอ่ะบ้านหนูมันร้อนอ่ะ
ถ้าบ้านไม้อย่างนี้ต้นฝนตกเสียงดังไหมครับ
ดังดิหลังคาสังกะสีอะดัง
ดังปอแปะปอแปะปอแปะ
ถ้าเทศบาลเข้ามาที่นี่ บ้านป้าหลีไข่ก๋วยเตี๋ยวได้แล้วอ่ะผมคิดว่าเทศบาลหมูสามเข้ามาเร็วๆนะใหญ่เร็วๆนะจะรออยู่
ไปเรียนนะ อยู่เทพเนี่ย
ว้าวเรียบร้อย สบายท้อง
ขอขอบคุณยัง ขอบคุณใครคะ
ขอบคุณทุกคนในบ้านนี้ ต้องสวัสดีครับคุณลุงดิ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วนะครับ
รู้ไหมก็
ขอบคุณมากนะครับวันนี้กินอร่อยอร่อยโอ้โหแม่ได้อะไรเหรอครับ โอ้โห ได้อะไรด้วยแล้วก็วันนี้นะครับ วันนี้กิน วันนี้นะครับทุกคนผมกินขนมไข่ปลาอร่อยเหมือนเดิมนะครับเมื่อก่อนหน้าไปหวานอร่อยหอมดีใช่ไหมครับวันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละ
อืม
แล้วก็ผมก็ดีใจเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับกินก๋วยเตี๋ยวได้ด้วยไง วันนี้กินทางข้าวด้วยขนมด้วยเต็มที่แล้วเต็มที่จะกลับบ้านนอนได้แล้วนะคุณลุงขอบคุณมากนะครับวันนี้
โชคดีโชคดี ให้อยู่เย็นเป็นสุข
ไปแล้วนะครับคุณลุง สวัสดีครับ ครับวันนี้แค่นี้กันนะครับทุกคนเจอกันวิดีโอหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีเจ้า